ตอนนั้นมีครั้งหนึ่งค่ะอาบน้ำอยู่แล้วไฟดับแต่คือโทรศัพท์อยู่นอกนอกห้องน้ำนี่สิ่งที่ทำอย่างแรกกรี๊ดค่ะ สวัสดีครับทำอะไรกันอยู่ครับน้องวิวเคยคิดจะทำสีผมบ้างไหมครับหนูเคยทำสีน้ำตาล มนเทาค่ะแต่ว่ามันออกมาเป็นสีทองค่ะแล้วก็เนี่ยกลับมาย้อมเป็นสีดำเหมือนเดิมค่ะ หนูอยากทำสีน้ำเงินค่ะ แบบว่าเป็นสีเทาใช่ไหมคะแล้วก็ไล่ลงมาเป็นสีน้ำเงินค่ะแต่ก็ พักก่อน ใช่ค่ะหนูถามพี่ พี่สไตลิสต์ว่าพรุ่งนี้หนูมางี้เลยได้ไหมคะหนูขี้เกียจสระผม พี่เขาบอกได้ชิวๆมาเลยหนูคิดอยู่ค่ะว่าเออหนูไม่สระแล้วหยอกก็คงสระแต่ก็คงค่ะก็คงต้องสระค่ะทุกคน อยากกินมะม่วงน้ำปลาหวาน อยากกินฝรั่งพริกเกลืออยากกิน ค่ะอยากกินขนมอ่ะน้องวิวจะล้างหน้าไหมล้างครับก็ปกติหนูจะมาแบบว่าชุดนอนแล้วก็หน้าสดใช่ไหมคุณหนูก็เลยวันนี้แต่งหน้าแล้วก็เลยมาเลย ถ้า ถ้าเกิดว่าไฟดับจะวิ่งไหมวิ่งสิคะรออะไร แต่วิ่งไปไหนก่อนตอนนั้นมีครั้งหนึ่งค่ะอาบน้ำอยู่แล้วไฟดับแต่คือโทรศัพท์อยู่นอกนอกห้องน้ำนี่สิ่งที่ทำอย่างแรกกรี๊ดค่ะ ทุกวันนี้ยังนอนเปิดไฟไหมลูกนอนเปิดไฟทุกวันเลยค่ะ แบบว่าแค่ปิดไฟตรงเนี้ยหน้าห้องอะค่ะมันห้องหนูหน้าห้องใช่ไหมคะแล้วก็มีบันไดมันก็จะมีไฟลงมาไฟอันใหญ่ๆลงมาค่ะนั่นแหละค่ะแล้วแม่ก็จะปิดใช่ไหมเวลาจะเดินไปห้องแม่หนูก็จะเปิดห้องหนูกว้างๆเลยแล้วหนูก็เดินไปใช่ค่ะมันก็จะสว่างแล้วแล้วถ้าสมมติสมมติอะไร อ๋อสมมติบางวันหนูไปอยู่ห้องแม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วไฟข้างนอกอะแม่ปิดไฟข้างนอกแล้วหนูก็จะแบบมาปิดประตูให้หน่อยแล้วหนูก็วิ่งมาห้องหนู ให้มันมีไฟแล้วก็บางทีอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ แบบว่าลงไปกินโน่นกินนี่ข้างล่างพอจะขึ้นมาก็กดปิดไฟพอกดปุ๊บวิ่งเลยค่ะทุกคน ไม่กลัวผีกลัวความมืดค่ะ <laughs> กลัวความมืด วิวใครอยู่ข้างหลัง ไม่มีค่ะมาอยู่กันหนูไหมทุกคนเห็นอันนั้นไหมตอนที่หนูได้มาวันแรกหนูคิดว่ามันคือแมงสาบค่ะทุกคนหนูก็แบบ ทำไมส่งหมอนแมลงสาบมาให้หนูสรุปอ้อมเป็นบิงซูแค่มันสีเหมือนกัน <laughs> ระหว่างความมืดกับจิ้งจกความมืดค่ะมีครั้งหนึ่งไฟดับแล้วนอนอยู่ใช่ไหมคะโทรศัพท์อะโทรศัพท์อยู่ตรงโต๊ะนี่แหละก็นอนอยู่ตรงเนี้ย ไฟดับก็คิดอยู่ว่าจะลุกขึ้นมาหยิบโทรศัพท์ที่ไม่แต่ก็กลัวก็เลยแบบหลับไปเลยค่ะแล้วก็ห่มผ้าคลุมไปเลย เอ้า จะดูชื่อเพลงแต่กดเข้าแก๊ปสงสัยหิว <laughs> ฟังยังนอนไม่หลับของทรีแมนดาวนอนไม่หลับแต่ตอนนี้ง่วงนอนค่ะ <laughs> บ๊ายบาย ฝันดีครับ อุ้ยท้องหนูร้องค่ะ